สนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย
ช่วงที่ 2 กับรายการ Bright Star at Noon นะครับ และช่วงนี้เราจะมีการโฟนอินสัมภาษณ์กันกับน้องหนิม AF ด้วยครับ
ใช่แล้วอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าน้องหนิมเนี่ยเขาแอบคบหาดูใจแต่เราก็ไปรู้นะว่าเขาว่าไม่เบื่ออย่าง
เผือก ไปเผือกเขาอีกแล้ว
ไปรู้ว่าเขาก็คบหาดูใจอยู่กับไฮโซจิ๊บวสุเนี่ยซึ่งอายุห่างกันประมาณ 20 ปีแต่ว่าประเด็นมีอยู่ว่าเขาก็คบหาดูใจมาสักพักหนึ่งนะคะแต่ว่ามีประเด็นบอกว่ามีมือที่
อ่ะ
3
อืม
ซึ่งมาเกี่ยวข้องกับแบบว่าในชีวิตรักของเขาเพราะเขาก็ลงใน IG ส่วนตัวของเขาเองเลยด้วยเราก็เลยอยากรู้ไง
อืม อืม
เผื่อเขาไปรอบหนึ่งว่าสรุปแล้วเนี่ยคือสถานะตอนนี้เป็นยังไงแล้วคนที่มาเป็นมือที่3คือใคร
อ่ะ
นะ
โอเคงั้นตอนนี้น้องหนิมอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับน้องหนิมครับ
น้องหนิม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
นี
โอเคท็อป่กับหน่อยแน่นะครับ
ะ ค่ะ
ครับผมอ่ะมาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าตกลงสถานะความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
<laughs>
ก็โสดนะคะโสดจริงๆแล้วเลย
โสดจริงๆ 100%สรุปก็คือเลิกกับพี่จิ๊บแล้ว
จริงเหรอ
ค่ะ
ครับ
คือเราเห็นใน IG
ครับผม
ว่าแฟนหนุ่มนอกใจไปคบซ้อนคือเรื่องราวมันเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะคบซ้อนนี่แปลว่าเราก็ต้องยังคบอยู่แล้วมีคนมาซ้อนอย่างนี้เหรอ
อืม ใช่ค่ะคือเราก็ยัง คบกันอยู่นะคะคืออาจจะแบบไม่ได้ยอมรับตามสื่อต่างๆว่าเราเป็นแฟนกันหรือคบกันก็คือถ้าสื่อถามก็จะบอกว่าก็คุยกันอยู่ค่ะแต่คุยกันแบบพี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
อื
ก็ที่ไม่ยอมรับแต่แรกเพราะว่า
ม
แคร์พี่เขาเรื่องแบบว่าเดี๋ยวที่บ้านจะว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นห่วง
อืม
อืม
ค่ะ
ก็เป็นห่วงชื่อเสียงพี่เขาเราก็เลยไม่ได้แบบ
แล้ว
พูดตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็ไม่คิดว่าการที่
อืม
เราแคร์เขาตรงเนี้ยเขาจะเอาจุดเนี้ยมาทำร้ายเรา
อ๋
อ๋
ก็คือไปเอา
อ
อ
คำว่าแบบ ก็คุยกันแค่เป็นพี่อะไรเงี้ยคือ
ค่ะ
อ๋อเอางี้คือน้องหนิม
ไปจีบคนอื่นเขาไปทั่วอะไรเงี้ย
คือน้องหนิมมาเปิดตัวตอนแรกคือไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนแต่ก็พูดประมาณว่าคุยคุยกันอยู่โดยการบอกสื่ออะไร
อืม
คุย
แบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับพี่จิ๊บเขาเอาคำที่เราบอกว่าแบบคุยคุยกันอยู่แบบนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ไปบอกคนที่เป็นมือที่3หรือที่4ก็ตามแต่ว่าไม่ได้คบกับน้องหนิมก็เลยไปคุยกับคนอื่นได้อะไรอย่างนี้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อโอเคใช่งั้นทีนี้น้องหนิมจุดแตกผมว่าน้องหนิมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าห่วงคนอื่นมาก
อืม
ฟังจากที่พูดนะ
ค่ะ
แล้วอะไรคือสิ่งที่เป็นจุดแตกหักว่าเฮ้ยเราจับได้แล้วว่าเนี่ยมันไม่แฟร์กับเราแล้วมันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันแบบไม่แฟร์เลย
อืม อืม
อะไรที่เราไปเจอมาเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
นั่น
มัน
นี่
หลายครั้งมากแล้วแล้วก็หลายคนมากแล้วตลอดระยะเวลา3
บอกแล้วไง นี่คือคนที่แคร์คนอื่น
ปีที่เราคบกันมาอะไรเงี้ย
โอ้โหไม่ใช่สั้นๆ
อืม
อืม
นะ3 ปี
คือมันนานมากแล้วก็ คือตอนแรกที่คุยกันเขาก็บอกว่าโอเคนิสัยเขาเป็นอย่างนี้แหละเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เป็นคนเจ้าชู้
อ่า
ใช่คือแบบ
อืม
แต่ว่าเขาจะพยายามนะคือ จะพยายามให้มันดีนะอะไรเงี้ยให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาเคลียร์ตัวเองหน่อย
อ่
คือก็
ซึ่งห
า
ให้มาตลอด
นิมเองก็ให้โอกาสให้เวลามาตลอด
ค่ะ อืม
ใช่ใช่ก็ตลอด3
เนาะ
ปีแต่มันก็คนนี้หมดไปก็คนใหม่มาเรื่อยๆแต่ว่าคือที่ผ่านมาทุกคนผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาพอเขารู้ว่า อ่ะคุยกับเราอยู่เขาก็ยอมไปเอง
อ
อืมื
ม
แต่คือครั้งนี้ไม่ยอมไป
นั้นเอาอย่างนี้ ค่ะขออยากแหมพอพูดมาสักขนาดนี้แล้วอ่ะ พอบอกได้ไหมว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาคนนั้นคือใคร
โอ้ยพูดชื่อไม่ได้หรอกค่ะคงไม่อยากพูด
เออพูดชื่อไม่ได้เหรอ
เอาแบบยังไงดี
ถึงแบบ
เดี๋ยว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 
ไม่อยากพูดถึงมือที่สาม
เอางี้ ด้วยความที่เอาเป็นอยู่ในสังกัดเดียวกันไหมอยู่ในสังกัดเดียวกันไหมเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกันในบ้าน AF อะไรอย่างนี้เหมือนกันไหมคะ
ไม่ค่ะคือ
ไม่เกี่ยว
เขา คือคนนี้หนูไม่ได้แบบไม่ได้สงสัยไม่ได้อะไรเลยแต่พอแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจออะไรต่างๆมาแล้วมันประติดประต่อได้แล้วแบบ
คือหนิมรู้จักคนนี้ด้วยผู้หญิงคนนี้
รู้จักค่ะ
เห็นบอก
แล้วเคารพด้วยไหม
ก็เคารพมันนะคะก็เคยยกมือไหว้อะไรเงี้ยแต่ด้วยความเราไม่เคยทำงานร่วมกันอะไรก็เจอกันตามงานรู้จักกัน
รู้จักเคารพ แสดงว่าเป็นคนในวงการ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เราเกิด
คือหนูก็ไม่คิดว่าแบบ
นี่ผมซักเหมือนผมเป็นทนายเลยนะเนี่ย
เออ ก็เป็นคนในวงการเคยเจอกันมีงานยกมือไหว้ก็เคารพกันแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนที่จะเข้ามาเป็นมือที่สามเพราะเราค่อนข้างไว้ใจพอสมควร
อืม
เออแล้ว
โอเคงั้นน้องหนิมถ้าไม่อยากบอกไม่เป็นไรแค่นี้พอ
อืม ค่ะ
อ่ะนะ
แต่ว่าอะไรที่เราไปเจอมาแล้วมันถึงจุดแตกหักรูปภาพแชทไลน์ หรือว่าโทรศัพท์ผิดเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเจออะไรมา
อ่ะ โอเคพี่ต้องบอกก่อนว่าหนูกับพี่จิ๊บคือก็เจอกันทุกวัน
ค่ะ
แล้วอยู่ๆช่วงหนึ่งก็หนูก็จะพบ สิ่งของบางอย่างในกระเป๋าเป้ของพี่เขาอะไรเงี้ยซึ่งมันจะแบบติดมาทุกครั้งหลังจากไปต่างจังหวัด
อ่ะ
อืม
ของสิ่งนั้นประมาณไหนอะไรยังไงคะ
โอเคผม
เป็นของ
อะไร
ไม่เอาเงี้ยผมเดาได้แล้วแล้วผมว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็น่าจะเดาได้เหมือนกัน
อ่ะ
เป็นของที่ใช้ได้คนเดียวใช่ไหมพี่ท็อปประมาณนี้ป่ะ
จะใช้2อันปะล่ะ
<laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็ไม่รู้อ่ะเป็นสิ่งของบางอย่างเห็นตลอดอ่ะแล้วตอนนี้
มันไม่เคยอยู่ในกระเป๋าเป้มาก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะ
อ่ะโอเคไม่เป็นไรเข้าใจน้องน้องไม่อยากพูดโอเคได้
มันมีแล้ว
แล้วอย่างนี้เวลาอ่ะเอาเป็นว่าเราก็ค่อนข้างชัดเจนแหละว่าเราก็เหมือนเลิกลากับเขาไปเพื่อนๆที่อยู่รอบ
ไม่ <laughs> อันนี้ต้องแบบว่า <laughs> ยังไม่จบเพราะว่า
อ่ะยังไม่จบ
เอาเลยเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
แล้วก็ เพื่อนของหนูอะค่ะคือเมื่อ2
ค่ะ
วันก่อนเขาไปเจอเขา อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคือเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ความสัมพันธ์มันแปลกๆเพื่อนก็เลยโทรมาถามหนูว่าเอ๊ะตกลงแกกับพี่เขายังไงหนูก็บอกก็ปกตินะแกก็
ครับ
ก็เหมือนที่แกรู้ว่ามันก็ปกติอะไรเงี้ยไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกันเลยฉัน
ค่ะ
อืม
บอกอ่ะฉันเจอเขาอยู่กับคนนี้นะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ฉันก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติอะไรเงี้ยหนูก็ โอเคเข้าใจมันไม่ใช่ครั้งแรกงั้นแกช่วยโทรไปบอกเขาหน่อยละกันว่า ฉันกับเขายังคบกันอยู่อะไรเงี้ย
อ๋
อื
เพื่อนก็โทรไป
อ
มโทรบอกผู้หญิงคนนั้นเลย
คือให้เพื่อนโทรไป
ใช่
แล้วผู้หญิงคนนั้น
ใช่
มีปฏิกิริยากลับมาว่า
ว่าไงคะ
เขาบอกว่าเขาจะไม่ฟังใครทั้งนั้นนอกจากผู้ชาย
อ๋อ
เป็นคนฉลาด
มัน นี่ทำอย่างนี้เหมือนกันไหมเนี่ยพี่ท็อป
ฮะ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นต่อมาเราก็ต้องคุยกับทางฝั่งของผู้ชายเราด้วยไหมคะว่าเอ๊ะมันจะอะไรยังไงแล้วเราจะจัดการเรื่องตรงนี้ยังไงได้มีคุยกับพี่ไฮโซจิ๊บบ้างไหมคะ
คุยค่ะก็คุยแล้วค่ะคือพี่เขาก็ บอกว่า เออ เขาเป็นของเขาอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือแบบ ช่วยยอมรับเขาได้ไหม
อืม
อื ม
แล้วถ้าเกิดว่า หนูอายุ30เมื่อไหร่เรามาแต่งงานกัน
อืมแล้วหนิม
หนูก็แบบฮะทำไมต้อง30คือมันอะไร
โอ้โหที่ผ่านมานี่พี่ยังทำกับหนูไม่พออีกเหรอคะ
เออหนูก็แบบ
ไม่
คือมันอะไรแล้วให้หนูรอพี่แล้วแบบ
พี่ขอพูดแบบตรงๆเลยได้ไหมไอ้ keyword เนี้ยมันหมายความว่าขอพี่หลั่นล้าไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะอายุ30แล้วเราค่อยแต่งงานได้ไหมถูกปะ
ใช่มันใช่อย่างนั้นค่ะซึ่งหนูก็แบบหนูก็อึ้งคือต้องการอะไรจากหนูอะ
<laughs> โอเค ดูพี่
คือมัน
โอเคพอละพอละหนิมพี่สงสารน้องแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
อ่ะ
แล้วหนูก็แบบว่าเออไม่ไหวแล้วคือยังไงหนูเดินออกมาแล้วกันเพราะว่า
สรุป เออเออเออดีแล้ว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 
พี่ก็จะเป็นของพี่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้น้องหนิมเจอคนดีๆแล้วกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับผมตอนนี้สภาพจิตใจโอเคป่ะ
สู้ๆ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ
โอเค
เนาะแต่
สู้ๆนะ
เราเห็นอยู่ว่ามีกำลังใจใน IG ในคอมเมนต์ที่เข้าไปให้กำลังใจกันอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้
เออ เออ
นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่หน่อยพี่
ครับ
อืม
ทอ
ผมเดี๋ยวผมเข้าไปคอมเมนต์ด้วยรอดูนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้กำลังใจใน
<laughs>
IG ด้วยเดี๋ยวไปคอมเมนต์รอดูแล้วกันนะครับ
เนาะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณน้องหนิมนะสวัสดีคร
ขอบคุณค่
ค่ะขอบัคุณค่
บ
ะ
ะดีค่ะ
โอ้โห
แล้ว IG น้องว่าอะไรอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ทำไมไม่ดูล่ะ
ลืมถามเดี๋ยวขอทีมงานเอาก็ได้อะ
นี่คือ อย่างหนึ่งเลยนะก่อนที่แบบว่าเราจะปิดเบรกนะเป็นเขาเรียกอุทาหรณ์ให้สำหรับผู้หญิงในยุคนี้ที่บางทีเราอาจจะเป็นคนอะไรก็ได
เห็นใจเห็นใจเห็น้ใจ
ยอมได้พอท้ายที่สุดแล้วเราเนี่ยแหละความดีของเราทำร้ายตัวเราเองเป็นกำลังใจให้น้องหนิมแล้วก็ผู้หญิงทุกคน
ใช่แล้วครับส่วนตอนนี้เบรกสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับภารกิจซุปตา
ค่ะ เฮ้